สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นอยู่วัดโพชัยนะครับ วันนี้สิมาไหว้พระคือเก่า เพราะว่ารอบที่แล้วมาไหว้แล้วแบบเที่ยวแบบ ไหว้ขอเพิ่นไว้บัดนี้รอบนี้ก็สิมาไหว้อีก เพราะว่า อ่าได้ขอเพิ่นไว้แล้วบอกว่าสิมาไหว้อีก ปกติอ่ะวัดโพชัยจะมีแบบว่า จริงๆแล้วบ่แม่นเทศกาลคนก็หลาย ตอนนี้คนก็หลาย หลายคัก ลานจอดรถข้างหลังก็คือคนเต็มหมดเลย แต่ว่า ใช้คำว่ายังไงเดี๋ยวคนมาเยอะมาก ไม่จะเป็นเทศกาลหรือไม่เทศกาลคนก็เยอะเพราะว่ามันเป็นอารามหลวงนะครับ เดี๋ยวไปจะพาไปดูบรรยากาศการไปทำบุญกันนะครับ ตอนเดินเข้ามาเขาก็จะพอดีว่าแดดมันร้อนมากๆ ก็จะมีร่มแบบเป็น กางเต็นท์ให้คนเดินเข้ามานะครับทุกคน แล้วก็ ก่อนระหว่างที่เราจะไปไหว้เนี่ยจะมีที่แบบเขาเรียกว่าให้เช่าวัตถุมงคล นะครับ แล้วก็จะมี ถวายสังฆทานเพิ่นใหญ่ลงมาข้างล่างแบบเนี่ย
อืม
แสดงว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นไปข้างเทิงตอนนั้นวันเข้าพรรษาจะซื้อ
อืม
เอ่อปกติแบบมือวันเข้าพรรษาเข้ามาถวายก็คือมาถวายอยู่นี่ ทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมานะครับ จะมีขวามือตรงนี้จะเป็นที่เช่าเอ่อที่บูชาดอกไม้ แล้วก็จะมาจุดธูปตรงศาลาข้างๆนี้ แล้วค่อยจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระใสด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านบนเขาไม่ให้จุดธูปนะครับ ก็เลยจะต้องมาไหว้ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเช่าบูชาดอกไม้ แม่เอาเงินออกมาให้ไปบูชาดอกไม้ แม่เป็นคนหยิบเด้อไปถือกล่องอยู่ แดดฮ้อนครับ อืม งับผมบ่ได้
มันได้จ้ะ
มันเป็นโฮมไม้ไหม มันใส่ ใส่ ต้องใส่แห้งในการขับสูง เดี๋ยวกำลังจะไปบูชาดอกไม้ แล้วบูชาดอกไม้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปจุดธูปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคน ปกติเป็ดก็มาหนองคายบ่อยอยู่ แต่ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ใครได้ดูเลย เดี๋ยวให้แม่หยิบบูชาดอกไม้กัน ของแม่สองของเป็ดสอง
สามเลย
สามนับดีๆเลย
หนึ่งสองสามหกพอดี
เออ แล้วก็ดอกไม้ ดอกบัวดีกว่า
แม่เอาดอกดาวเรือง
เออ นะ เอาเอาเอาเทียนแม่ไป เอาธูปเป็ดมา สามสาม เออ แมนบัดนี้ปะเฮ้า ได้ดอกไม้มาแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระใสเนาะ อากาศร้อนคักแดดร้อนแบบร้อนคักๆเลย เดี๋ยวเราไหว้ตรงข้างล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระใสนะครับคราวนี้เพราะว่า ข้างข้างข้างบนน่ะเราไม่สามารถจุดธูปได้จุดเทียนได้เนาะแต่ว่าเราสามารถไปไหว้สักการะได้นะครับอันนี้เขาเอิ้นอุโบสถบ่แม่นบ่แม่นโบสถ์เถอะโบสถ์แม่นวะ
อืมอืมโบสถ์ ทำระโบสถ์นะอุโบสถ
เออ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใส
ไปถอดเครื่องไปยังมันห่อนเหยียดขึ้นไปไกลเลย
ถือขึ้นไป เออ
ได้อยู่ดอก
แม่นอยู่ แม่นถอดทั้งข้างใดอยู่
ได้
โอ้แดดไหม
ย่านปีนโค้งเดียว ปวดขนาดนี้ห่อนไหมโอ้โห
แม่นอีหลี ได้บ่
บ่ประกายเด้
อืม เมื่อนี้คนมาหลายพอดีแม่ ทุกคนเป็นมาเจอแมววัด มันคือนอนสำบายแท้ นอนนี่เบิ่งหาดู แมว แมว ทุกคนระหว่างเนี่ยว่าเจอแมววัด
อืม ต้องนอนอยู่บนสูง
สบายแต่ว่านอนสบายแต่ว่าอืม อืม
ถ้าลูกอะไรเด้
แมว ตัวใหญ่มาก หืม บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ตรงนี้คนไม่ค่อยมีนะครับทุกคนก็ถือว่าโล่งดีนะ ก็สบายๆครับ
คนที่ตลาดขาด
อยู่ติดมันเป็นร้านค้าจะซื้อมันบ่ได้เป็นอันนั้นไหมมันบ่ได้เป็นของขายของฟงของฝากมันเป็นร้านค้าขายสังฆทาน
ว่า อ๋อ
แม่ <laughs> จะไปช้อปปิ้งนี่หยัง <laughs> ร้านขายสังฆทาน ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ก็มีคนมาเจิมรถ
อืม
แสดงว่าตรงตรงนี้นี่นอกจากถวายนี่แล้วแสดงว่ามีคนมาเจิมรถก็จะมาเจิมตรงนี้คือกัน
อืม
เพราะว่าแบบว่าแบบ เพราะว่ารอบที่แล้วก็เห็นคนมาเจิม รอบนี้ก็เห็นคนมาเจิม ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนใครดูคลิปนี้ก็ เอาบุญมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวบหาอะไรกินที่อื่นแล้ว ก็ถือว่าได้มาไหว้นะครับ ก็ วัดโพชัยเนี่ยจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใสซึ่งก็เป็นอารามหลวง แล้วก็อยู่มานานมากตั้งแต่สมัยแบบเป็ดจำไม่ได้อะเป็ดไม่ได้หาข้อมูลว่าแบบ ก่อตั้งจากปีไหนแต่ว่านานนานแบบนานมาก ซึ่งแบบว่ามีคลิปวิดีโอเก่าๆที่เคยแบบว่าแบบเคยมีแบบเหมือนเขาทำข่าวออกทีวีสมัยที่มันยังเป็นจอขาวดำอยู่เรื่องเกี่ยวกับวัดโพชัยอย่างนี้ก็แปลว่าต้องเป็นวัดที่อยู่เก่าแก่มากครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหนองคายก็อย่าลืมมาแวะสักการะหลวงพ่อพระใสกันได้นะครับเพราะว่าก็อยู่ในถนนเอกเลยไม่ได้แบบไม่ได้หายากเลยครับปัก จี พี เอส มามาง่ายมากมีลานจอดรถของวัดใหญ่มากๆครับก็มา สักการะมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็ดจะพาไปที่ไหนอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปแล้วนะทุกคนสวัสดีนะครับเจอกันครับ